อร่อยครบรสไม่ต้องปรุงเพิ่มค่ะ วันนี้แม่บ้านทำเมนูเส้นนะคะ ของโปรดของใครหลายๆคนค่ะ ผัดไทยทำง่ายนะคะ วิธีทำซอสผัดไทย อร่อยไม่ต้องปรุงเพิ่มค่ะ เก็บไว้ใช้กับเมนูผัดไทย น้ำปลาหวานสะเดาหรือไข่ลูกเขยได้หมดเลยค่ะ เริ่มกันด้วยน้ำตาลมะพร้าว 250 กรัมค่ะ น้ำส้มมะขามเปียก 200 กรัมค่ะ น้ำปลาดี 50 ml ค่ะ น้ำสะอาด 150 ml ค่ะ คนให้น้ำตาลละลายนะคะ พอเขาเดือดมาสักพักหนึ่งนะคะ ชิมรสให้ออกหวานเปรี้ยวเค็มนะคะ รสชาติได้ที่เราก็ปล่อยให้เดือดสักพักหนึ่งนะคะ ได้ข้นประมาณนี้ใช้ได้ค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันใส่เต้าหู้แข็งลงไปค่ะ กลับ 2-3 ทีตักขึ้นพักไว้ได้เลยค่ะ ใส่กุ้งลงไปค่ะ ใช้ประมาณ 5-6 ตัวค่ะ ผัดให้สุกประมาณ 80% ตักขึ้นพักไว้ได้เลยค่ะ ใช้น้ำมันเดิมนะคะ ใส่หอมสับลงไป 1 ช้อนโต๊ะ ไชโป๊สับ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ กุ้งแห้งฝอย 1 ช้อนโต๊ะ กุ้งแห้งเนื้อนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะ แม่บ้านเพิ่มความอร่อยลงไปค่ะ ผัดให้เขาหอมนะคะ พอเขามีกลิ่นหอมแล้วเราก็ใส่เต้าหู้ลงไปค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันดีนะคะ เสร็จแล้วเราก็เขี่ยๆไว้ข้างกระทะนะคะ แบบนี้นะคะ นำเส้นจันทร์ลงใส่ 2 หยิบมือนะคะ สำหรับ 2 จาน เติมน้ำสะอาดเล็กน้อยค่ะ แม่บ้านจะไม่แช่น้ำก่อนนะคะ เพราะว่ากลัวเส้นจะเละค่ะ เราก็ผัดจนเขานิ่มดีประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่น้ำซอสอีกนะคะ นิ่มประมาณนี้พอค่ะ เราก็ปรุงรสด้วยน้ำซอสผัดไทยที่ทำไว้ 6 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำซอสก็จะเพิ่มทำให้เส้นเขานิ่มขึ้นอีกนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเขาจะพอดีเลยนะคะ ผัดไปมานะคะ ให้น้ำซอสเขาซึมเข้าเส้นนะคะ ได้ประมาณนี้เราก็เกลี่ยไว้ด้านข้างนะคะ นำไข่ไก่ลงใส่ 2 ฟองค่ะ เขี่ยๆนิดนึงนะคะ ไม่ต้องเยอะ เสร็จแล้วก็นำกลับเส้นลงมาแบบนี้นะคะ อย่าเพิ่งคนนะคะ รอให้ไข่เซ็ตตัวนิดนึงค่ะ ผัดกลับไปกลับมาให้แห้งนะคะ ประมาณนี้นะคะ เราก็จะใส่กุ้งลงไปค่ะ ตามด้วยถั่วงอกตามชอบเลยนะคะ ใบกุ้ยช่ายค่ะ ตามชอบค่ะ ผัดกลับไปกลับมานะคะ ไม่ต้องผัดนานค่ะ ประมาณนี้ก็ปิดไฟได้เลยค่ะ เคล็ดลับของความอร่อยก็คือเส้นต้องนุ่มนะคะ นุ่มพอดี แล้วก็น้ำซอสต้องอร่อย แล้วก็เครื่องต้องแน่นค่ะ ใส่ถั่วลิสงคั่วพริกป่นลงไป ทานกับถั่วงอก ใบกุ้ยช่าย หัวปีนะคะ แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ ในส่วนของน้ำซอสนะคะ เพื่อนๆสามารถทำเก็บไว้ได้เลยนะคะ สะดวกในการใช้นะคะ หรือจะนำไปฝากเพื่อนหรือว่าจำหน่ายก็ได้นะคะ ลองไปทำทานกันดูค่ะ ขอบคุณที่รับชมแม่บ้านจานโปรดและติดตามนะคะ แม่บ้านจะมีคลิปใหม่ๆมานะคะ ฝากติดตามแม่บ้านเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ พบกันคลิปหน้าเมนูหน้าค่ะ